สวัสดีครับ ผมน้ายาคนเกษตรครับมื้อนี้สิมาทำคลิปมาลงคลิปเกี่ยวกับ การเลี้ยงวัวนะครับ สำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ ที่คิดสิเลี้ยงวัวนะครับ เอาเป็นมือใหม่จังผมนี่แหละผมสิยกตัวอย่างเอาเฉพาะผม เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับว่าการที่สิเลี้ยงวัวนี่ มันมีข้อคิดหรือ ข้อผิดพลาดแบบใดนะครับ ผมที่ว่าผมเองนะครับ บ่ได้ว่าผู้อื่นแต่ว่าเคสของผู้อื่นก็อาจสิมีคือกันนะครับ ในการที่สิคิดคิดที่สิเลี้ยงวัวนะครับ วัวที่สิ ให้เบิ่งก็บ่แม่นตัวนี้ครับสิเอาไปเบิ่งเป็นที่ผมเคยออกคลิปแล้วล่ะนะครับ ว่าการที่สิเลี้ยงวัวเป็นเกษตรกรมือใหม่เนี่ย ตั้งโจทย์ตั้งคำถามกับตัวเองก่อนดีกว่าบ่ครับเพราะว่าผม ผิดพลาดมาแล้วนะครับ การที่สิเลี้ยงวัวเนี่ยผมว่า น่าคิดนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยผมเอาว่าเป็นว่า มีใจนะครับ มีใจที่ที่สิเลี้ยงวัวนะครับ ถ้าคิดสิเลี้ยงแล้วบัดนี้นะครับบัดนี้เด้ เฮาสิเฮ็ดแบบใดเริ่มต้นจากใดเฮามีหยังแน่ หนึ่งนะครับ บ่แม่นสิซื้อวัวมาเลี้ยงเลยคือจังผมเนี่ยครับ ผมคิดสิเลี้ยงผมซื้อเลี้ยงเลย เอาเป็นตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ล่ะ เป็นเกณฑ์นะครับ ผมว่าตั้งโจทย์ตั้งคำถามและตอบคำถามตัวเองดีกว่านะครับผมว่าผมเนี่ยผิดพลาดว่าผมบ่ได้คิดแบบนั้นนะครับ ในการที่สิเลี้ยงวัว หนึ่ง สถานที่ นะครับเอาถ้า คิดใจที่ที่สิเลี้ยงแล้วหนึ่งสถานที่ สถานที่นี้หมายถึงว่านะครับสำหรับผมหนึ่ง สถานที่ คือคอกนะครับมีความพร้อมเพียงพอบ่หรือ เอาแค่ผูกได้อยู่ได้มันก็ มันก็เลี้ยงได้คือกันครับ บัดนี้สถานที่อีกต่อไปนะครับ สถานที่สิเลี้ยงนะครับ ที่สิเลี้ยงงัวนะนะครับคือ หม่องใด มีหญ้า เฮามีหญ้าเพียงพอบ่หรือเอาหญ้าธรรมชาติ แล้วบริเวณที่เฮาสิเลี้ยงเนี่ย สามารถที่สิหาหญ้าได้บ่นะครับพอเลี้ยงงัวเนี่ยก็คือ งัวมันกินหญ้าเนาะพี่น้องเนาะครับ ผู้ที่เลี้ยงมาก่อนก็ อาจที่ คิดดีกว่าผม มือมีประสบการณ์แล้วนะครับ ก็ เลื่อนผ่านก็บ่เป็นหยังเนาะครับ แต่ว่าผมสิเอาเป็นเคส สำหรับเจ้าของเองที่สิคิดสิเลี้ยงงัวคืออย่างผมเนี่ยครับผมเลี้ยงมาปีกว่าๆครับมือใหม่ มือใหม่นี่หมายถึงว่าบ่เคย บ่เคยเลี้ยงเลยครับบ่เคยศึกษาบ่เคยเรียนรู้ บ่เคยเลี้ยงเลยงัวน่ะ ตั้งแต่เกิดมาละ นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยล่ะครับที่คิดสิเลี้ยงนะครับ สถานที่เลี้ยงมีนะครับคอกมี หญ้ามีนะครับจิตใจรัก นะครับ ปัจจัยต่อไปครับผมว่า ปัจจัยต่อไปเฮาศึกษาเรียนรู้หรือยังว่า เฮาสิเอางัวแบบใด เฮาสิเอางัวแบบใดมาเลี้ยง นะครับ ไปศึกษากับผู้ที่เลี้ยงมาก่อน ว่าเลี้ยงงัวแนวใดแบบใด งัวพันธุ์หยัง นะครับ โดยเฉพาะตัวเองผมเนี่ยนะครับ ผมบ่รู้เลยว่า งัวฮินดูบราซิล หรือบรามัน คืองัวแบบใดยังบ่รู้นะครับผม อ่าผมบ่รู้เลย เพราะผมบ่ศึกษามาก่อน สิเป็นงัวไทยงัวแบบดั้งเดิมเฮาสมัยก่อนก็เอิ้นแบบบ้านเฮาก็เอิ้นงัวกิ๊กก๊อกอิหยังประมาณนี้แหละเนาะ ครับ ในการศึกษาเรียนรู้เนี่ยผมบ่มีผมบ่ บ่หาข้อมูลให้เจ้าของนะครับ คอกก็บ่ทันมี นะครับ สถานที่เลี้ยงก็คิดว่าเออคนอื่นเลี้ยงได้ก็เลี้ยงไป หญ้าจักสิไปเอาไสประมาณนี้ คิดว่าคนอื่นเลี้ยงได้ผมก็คิดว่าผมสิเลี้ยงได้ นะครับ ผมก็แค่ ปุ๊บปั๊บขึ้นว่าเออ กลับมาอยู่บ้าน สิเฮ็ดหยังดี สิเฮ็ดแต่นาบ่ครับ เออ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วบ่มีแนวเฮ็ด เลยว่าเออ คิดไปคิดมาก็ เออซื้องัวมาเลี้ยง ดีบ่ ปรึกษากันกับ ภรรยาก็อ่ะ ดีอ่ะซื้อเลยนะครับ แล้วก็บ่ไปหาข้อมูลว่าเฮาสิซื้องัวแนวใดประเภทใด เออ เอางัวสาว งัวลูกติด หรือ เป็นงัวแบบใดเขาเบิ่งกันแบบใดงัวดีงัวงามงัว แนวใดจังซี่ครับ บ่มีความรู้นะครับผมถึงเกิดการผิดพลาด ในความคิดผมว่าผมผิดพลาดมากๆนะครับ นะ คอกก็บ่ทันมี หม้องเลี้ยงก็ คิดเอาว่าที่หาเกี่ยวหญ้า ตามธรรมชาติ ในเมื่อมันหาบ่ได้แล้วครับ ก็เกิด เกิดการ ลำบากขึ้นมาก็เกิดแต่ว่ามันก็ดีคือกันเขาก็เออดิ้นรนกูต้องปลูกหญ้าเองประมาณนี้นะครับ ผมก็ก็ได้ปลูกแล้วล่ะซุมื้อนี้ข้อผิดพลาดผมก็ผมเอาเอาเคสของแม่นี่แหละครับ ตัวเขียวๆเนี่ยนะครับ ก็คือ เป็นงัวที่ อายุหลายนะครับ ผ่านการเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกมาหลายตัวนี่แหละครับคือการผิดพลาด นะครับ ว่าเป็นงัวแก่กันนั่นแหละครับ ผมบ่รู้นะครับ เป็นงัวแก่นะครับ ที่มีอายุหลายแล้ว นี่แหละครับเป็นผลเสีย นะครับ ที่นี่ราคากะ บ่มีครับงัวแก่เนี่ย ถ้าเขาสิขายก็คือขาดทุน ไม่คิดได้ที่หลังก็ อ่ะเลี้ยงต่อไป นะครับแล้วก็เลี้ยงบ่อ้วนนะครับ ผมพยายามที่สุดแล้วครับ งัวที่มีอายุหลายไม่มีโครงสร้างแบบนี้นะครับ มามันก็สภาพแบบนี้แหละครับ อ้วนบ่อ้วนก็อยู่สภาพเดิม หญ้าอยู่น้ำผมบ่อึดครับผมให้กินตลอดมีครบ บ่ให้อดแล้วก็ การดูแลบำรุง นะครับ เอาหมอมาดูแล ว่าเออมีอย่างแน่มาขาพยาธิบ่มาฉีดยาบำรุงบ่ ปรึกษาหมอตลอดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างกะปรึกษาคนที่เลี้ยงมาก่อนว่าเออเขาแนะนำเอานั่นให้กินมีอันนั่นอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างผมก็หามาให้แต่ว่างัวบ่อ้วนครับเพราะว่าถ้าผมมาคิดแล้วผมว่างัวมันอายุหลายนะครับ งัวอายุหลาย แล้วเป็นงัวโครงสร้างแนวนี้เป็น ว่าถามที่หลังแล้วเขาว่างัวงัวพันธุ์นี้เนี่ยประมาณนี้นะ เลี้ยงอ้วนยากแล้วก็ ผมคิดว่า อย่าอย่าคิดว่าหางัว งัวที่ผอมงัวจ่อยเนี่ยมาเลี้ยงแล้วมันสิอ้วนมันบ่อ้วนง่ายครับ หางัวที่สมบูรณ์สมบูรณ์มาเลี้ยงดีกว่านะครับ ในเคสของผมเนี่ยผมผิดพลาดนะครับในการ ศึกษาก่อนที่สิเลี้ยงงัว สำหรับเกษตรกรพี่น้อง คิดอยากเลี้ยง ผมว่า มันก็ดีครับ ถ้ามีใจรัก แต่ว่าคนที่สิหาข้อมูลว่าเขาสิสิเลี้ยงงัวแบบใดมีสถานที่เพียงพอบ่มีหญ้าให้บ่ นะครับ เออ บางคนเพิ่นก็เลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาติครับมีครับเยอะแยะ ผมเห็นไปนะครับคอกกับแบบบ้านนอกบ้านนอกเขาธรรมดานี่แหละพ่อแม่เขาเคยพาเลี้ยงมาแบบใดเพิ่นก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ อ่าแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ นี่คอกผมก็เพิ่งมาปรับปรุงที่หลังมาสั่งที่หลังนะครับหลังจากที่เลี้ยงมาผ่านมาหนึ่งปี นะครับเพิ่งมาเฮ็ดเพิ่งมาเฮ็ดมาทำนะครับ ครับเพิ่งมาลงทุนใหม่อีก นะครับ ในการเลี้ยงวัว พี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรกับเคสของผมนะครับ ดีบ่ เสียหายบ่หรือว่ามีคำแนะนำแบบใดก็ก็คอมเมนต์มาบอกผมครับ ในการเลี้ยงวัวนะครับผมมือใหม่อีหลีครับพี่น้อง มือใหม่แท้ๆเลยนะครับ นี่ปีที่สองครับ ยังบ่ทันครบสองปีหรอกครับผมเลี้ยงมา ได้ลูกหนึ่งตัวแล้วครับนี่แหละครับแม่นี่แหละตัวแรกเลยนะครับ เอาเคสนี่แหละนะครับในเมื่อมัน ได้เลี้ยงมาแล้ว เขาก็เลี้ยงมันยังดีแหละครับ ทีนี้มันก็ได้ผสมพันธุ์แล้วก็ ออกลูกมาแล้วนะครับตกลูกมาแล้วนี่ครับ ลูกสาวครับ เป็นลูกตัวแม่ ตัวเมียนะครับ นอนอยู่นี่ครับ ผมก็ผสมเทียมผสมหลอดคือเพื่อนแหละครับ อาศัยเรียนรู้บัดนี้ก็ตอนนี้ก็ยังเรียนรู้อยู่ครับอาศัยเรียนรู้จาก จากคลิปจาก YouTube นี่แหละครับ กับหมอ กับเพื่อนบ้านนะครับผู้ที่เพิ่นเลี้ยงมาก่อน มีคำแนะนำหลายๆสิ่งหลายอย่างหลายๆอย่างก็เอามา เอามาเป็นข้อคิดมามาปรับนะครับก็ผู้นั้นแนะแบบนี้ผู้นี้แนะแบบนั้นผมก็เอามาปรับเออ บ่ได้เอาตามทุกสิ่งทุกอย่างหรอกครับ เพราะว่าบางสิ่งทุกอย่างเนี่ย เขาตามตามไปกะ เขากะปัจจัยอาจจะบ่พอนะครับอาจจะทุนบ่มีก็ได้ นะครับเขาก็เอาตาม ตามความเป็นจริงของเขาที่ที่สามารถเฮ็ดได้นะครับ นี่แหละครับการเลี้ยงวัวของผมนะครับเคสของผมผมคิดว่าผมผิดพลาดอีกตัวหนึ่งที่ซื้อมาพร้อมกันนะครับ เป็นหมันครับ เป็นหมันนี่หมายถึงว่าจังไดผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นหมันของของวัวเนี่ยอาจจะแค่ทับบ่ติด หรือ บ่ทับซ้ำบ่ผสมซ้ำนะครับครั้งแรกผมผสมเทียม นะครับ บ่ติด นะครับผสมเทียมบ่ติด อ่ะครั้งต่อไปผสมโตโค้มโตนี่แหละครับ ก็คิดว่าติด อาการเป็นสัตว์บ่ชัดเจนนะครับ ก็คิดว่าติด ผ่านไปผ่านแล้วผ่านไป ในที่สุด บ่ติด อ้าวผสมมาอีก ก็บ่ติดเอาหมอมาเบิ่ง ว่ามันขึ้นว่ามันมีอาการเป็นสัตว์ หมอก็บอกว่าอาการบ่ชัดเจน เดี๋ยวรอรอบใหม่ไปไปมาๆครับงัวตัวนั้นผมขายครับ นี่แหละ ต้องไปศึกษาเรียนรู้ว่าการที่สิเบิ่งงัวที่แม่ที่เป็นหมันเนี่ยเบิ่งแบบใด นะครับ บางทีพ่อค้าหรือว่านายฮ้อยเนี่ย เขาก็หลอกกับต้มเขาได้นะครับ ผมคิดว่า ตอนนี้ผมก็เข้ามาศึกษามาเรียนรู้ตาม YouTube แน่ตามคอกตามตลาดนัด สิ่งต่างๆที่ผมทำ YouTube ผมผมทำคลิปนี่แหละครับผมก็ไปศึกษาเรียนรู้ สนใจในด้านนี้หลายขึ้นนะครับ ในด้านการตลาด นะครับ ผมก็สนใจหลายๆขึ้นนะถึงมาเทศคลิป ทำคลิปนะครับ อยากให้เป็นข้อคิดนะครับ สำหรับผู้ที่ อยากอยากสิเลี้ยงมือใหม่นะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นเคยเลี้ยงมาแล้วนะ คงบ่มีปัญหานะครับในในการเลี้ยง เพราะว่าเพิ่นผ่านประสบการณ์มานะครับ เสี่ยวงัวแบบไหนมาเลี้ยง แล้วการตลาดซุมื้อนี้เป็นแบบไหนครับราคามัน drop ลงตกลงราคางัวถูก เฮาสิเลี้ยงงัวแบบใดนะครับเฮาก็ต้องศึกษาละทีนี้นะครับ นี่แหละครับเอาเป็นว่า คลิปนี้เอาไว้เป็นข้อคิดสำหรับผู้ที่ที่ที่เลี้ยงงัวคือผมนะครับ สำหรับผมนี่ก็ ผิดพลาดนะครับผิดพลาด ในการเลี้ยงงัวครับ แล้วงัวของผมตอนนี้ก็มีอยู่ ห้าตัวนะครับทั้งเบิดนะครับ หลังจากที่ผม เรียนรู้หรือว่าผิดพลาดมาแล้วผมก็ทำการ ซื้อมาใหม่ครับนี่งัวครับที่ผมซื้อมาใหม่นะครับนี่ซื้อมาตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วครับเป็นแม่สุดท้ายเลยครับ อันนี้ ยังบ่ทันผสมนะครับ ผมซื้อ เป็นงัว แยกลูกมาครับ ตัวนี้เป็นซื้อแยกลูกมา ก็มีอาการเป็นสัดแล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าผมยัง เอาเป็นรอบหน้าก็แล้วกันนะครับรอบหน้าที่ที่ผสม นะครับ แล้วก็ อ่าอ่าลูกพอดีอยากโชว์ที่ลูก อ่าแม่นี่ครับแม่นี่ผมก็ซื้อ เป็นงัวแม่ลูกมาครับ อาที่ผอมๆแน่ตอนที่ผมซื้อมากับผอมนิดหน่อยบ่ถือว่าผอมหลายนะครับ ก็แยกลูกขายไป นะครับตอนนี้ก็ผสมไว้แล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ท้องอยู่ หกเดือนหกเดือนสิเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับช่วง ประมาณมีนาเมษาเนี่ยครับ สิครบกำหนด ตกลูกออกลูกของเพิ่นนะครับ ส่วนตัวที่นอนอยู่นี่ครับ เจ้าตัวนี้ ขี้ดื้อขี้ดื้อเจ้าขี้ดื้อ เจ้าเลดโก้ของผมนี่ครับเป็นลูกของ เอ่อตัวแม่เขียวนั่นแหละครับ เป็นลูกของตัวแม่เขียวนั่นแหละ ที่ที่เป็น ที่ว่ามีอายุหลายเป็นงัวแก่นั่นแหละครับผมซื้อแม่ลูกติดกันมานะครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็ เป็นงัวที่ผมซื้อมาเลี้ยงนะครับผมซื้อมาเลี้ยงไว้นะครับของผมทั้งหมดตอนนี้ก็เหลืออยู่ห้าตัวนะครับ เอาเป็น ข้อมูล นะครับ หรือผู้ใดมีข้อมูลดีๆ ในการเลี้ยงงัวก็ ฝากแนะนำผมมาเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม ช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อมีคลิป อ่าอื่นๆดีๆต่างๆก็ ผมจะได้ ถ่ายให้เบิ่งนะครับว่าเขามีอย่างเปลี่ยนแปลงไปแน่ ในคอกของน้ายาคนเกษตรผมบ่ใส่คำว่าฟาร์มหรอกครับผมบ่เก่ง คอกบ่ใหญ่นะครับ งัวบ่หลายเลี้ยงบ่ทันเป็นบ่ทันนั่นคือเพิ่นก็ บ่ใส่คำว่าฟาร์มหรอกครับ <laughs> คำว่าฟาร์มเนี่ยเพิ่นอาจสิ เพิ่นอาจสิสิยิ่งใหญ่มีความรู้ความสามารถ คอกได้มาตรฐานอย่างแน่เนี่ยผมก็ใส่คำว่าคอกของผมก็แล้วกันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ สวัสดีปีใหม่ ทุกท่านทุกคนที่ติดตามช่องน้ายาคนเกษตรสวัสดีครับ